สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผม Junxz ห้าสี่เก้า ใน Bed Wars นะครับ วันนี้มาอยู่กับพอสด้วยนะครับ ผมเล่น Bed Wars ช่วงนี้บ่อยกว่า Toilet Tower Defense เพราะว่าไม่มีอะไรทำเลย แล้วแล้วคือเราจะสอนให้ผู้เล่นใหม่ รู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไงครับ โอ้ย
โอ๊ย จะได้
คือช่วงแรกนะครับ ถ้าผมแนะนำให้เล่นคลาสสิกดีกว่า แต่มันจะมีข้อเสียคือบล็อกร่วง ช่วงแรกอย่าเพิ่งขุดนะครับ อย่าเพิ่งขุดเดี๋ยวนี้ รอเออเงินสี่สิบใช่ไหมพอด
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่ะเราอ่ะพอดไป พอดใช้ตัวอะไรขอดูหน่อย
จะใช้คาร์บอน
ขอดูขอดู skill มันหน่อย มีอะไรไหม
ไม่รู้อ่ะ เขาบอกว่าแค่อึด ถึก
พอดเติมมาเหรอ
ทน
หรือมันฟรี
ไม่มันฟรี
โอเค
เราเห็นไปเยอะด้วยเราก็เลยเอา
ถ้าเล่นโหมดดูโออะครับ double มันจะมีคนอยู่ใกล้ๆฐานเราเยอะ ซึ่งมันดีมากสำหรับผมแหละพอด พอดพอดยังไม่ได้ทำอะไร
อ่ะ
เราเงินห้าสิบแล้วขอขุด จังหวะนี้มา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 
ได้อะทุกคน
หน้าปกคลิปนะครับ ผมจะใช้เป็น เออที่โพสต์เมื่อวานใน YouTube นะครับ ที่มันเป็น โอ้ เราจะใช้นี่
ทำไมจึงไม่ใช้เนี่ย
มา เราอยากใช้เคียวเราชอบ มันยาว มันเท่ดี เอ้ยตอบมาดิไอ้น้อง
เอาดิมาดิ
ขอต่อเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อ
เอาดิ
เรามี เรามี เลมี เลมี เลมี
เลมีเลมีเลมี เลมี
เฮ้ย เรียกมา
รอกันนะรอกันรอกัน
มันจะเลมี
เอ้ย
เลมี
สีอะไร
เราอยู่สีส้มกัน แล้วมันอยู่ก็ มันอยู่สีเก สีเหลือง เลมี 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 เลมี
ไอ้จนตัวเราตายอ่ะตอนตัวเราตายอ่ะมันสามารถเก็บอะไรได้สักอย่างโคตรงง
แบบงงจัดเลย เลมี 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 เราต้องตบสักทีมก่อนอะพอด
เราเก็บแล้วมันจะมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ป๊อปเพลงคิดช่วยมีคิดมีเออ
อัพอัพ
อืมมันร้องผิดเพราะว่า
พอดดูดิ
อืม
เราเอาเคียวมาหวดพอด
อ๋อ รู้แล้วพอเราเก็บไออันที่เราแตกอะเราจะอึดขึ้นเรื่อยๆ
ไอไอไอฟ้าฟ้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไอฟ้าฟ้าที่มันอยู่หลังเราอะ
เออมันเหมือน jetpack อยู่นะ
ใช่ใช่
พอดเราไปเอา gem เลยไหม
เอาเลย
แบบให้พอดไปเองเดี๋ยวเราเป็นนกเกาะพอดให้พอดตก แล้วพอดจะได้ไปเอาได้
ฉลาดแล้วเราก็วาร์ปกลับ
จีเนียส แบบหนึ่งเราขอเอาเกาะเหล็กก่อน เสียเรียบร้อยไปครับ
ไปไป
พอดไปดีเออ
ทำไมนกมันบินตามมาช้าจัง หนึ่งสองสาม กด
กดแบบรัวๆเมื่อกี้ สู้ ไปตีมัน ตีมันเลยโห damage แรงจัด ไปพอดวับกับ
อืม
เอือ
มาปล่อย
ถึงแล้วดิ
ปล่อยนก
ปล่อยนกเหรอ พอดอัปเกรดดีอัปเกรดดีอัปเกรดดีโอเคเราขอซื้อของก่อน โอเคได้เวลาปล่อยนกสู่อากาศโอ้ย ของดีของดีขอเก็บของดีก่อน เฮ้ยเราขอเอาของดีก่อน
อ๋อไปนอน พี่จูนเอาอะไรไหมครับ
รับจูนนะวิ่งเร็วอ่ะเราแนะนำเพราะว่าจุนมันเติมใช่ไหม
โอเคเราได้ตัววิ่งเร็วนะครับ มาพอดไป เดี๋ยวเราจัดการให้โอ้ยแหลกมาก
นะอะไรอ๋อ ยิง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 
เล็งเป้าเอือ
ไม่จุนยิงใส่ไอ้คนนั้นอะคนที่มัน
นั่นโดนแล้ว
อยู่อะ
ต้องมากับพอดไม่งั้นพอดไม่ไหวมากเลย
เออจุนมาเร็วจุนมาแล้วนะ ยิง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 
ยิงไม่โดน
จุนจุนมาหาเรา
อย่าหลบเยอะ เออ อย่าหลบเยอะ พอจะแตกแป๊บเดี๋ยวเราฮิวให้เดี๋ยวเราฮิวให้
ยังไงวิ่งโคตรเร็วเลยอะ
มาเดี๋ยวเราขอไปแจมบ้าง
ไม่จุนเกาะเราแตกแล้ว
ไอ้นี่มันเหลือแค่นี้แล้วพอสมันเตียงแตกตั้งนานแล้วพวกเนี้ย
จริงเหรอ
เออ เราอยากเก็บคิวแค่คิวเดียว สวย เย้ แตกหมดเลย เย้ baby let's go I can do it
โอ้ยเราขอเก็บเพชรทีมเขาก่อน
เออ เก็บเลย เก็บเลย เอามาให้หมด เราต้องปล้นเขา
เอามาหมด โอ้ยเราเหนื่อยมาก
เรายังไม่คุมเตียงเลยอะ
เราได้มาแปดเพชร
เออจริง เรามีสะพานลอย เรามีสะพานล่องหนโดยใช้นกข้ามไป easy พอเรางงมาก ทุกคนทุกคนสงสัยแบบผมไหม ทำไมนกตัวกระปิดเดียวยกคนตัวอย่างใหญ่ได้ แปลว่านกมันต้องมีกล้ามขา มันต้องเล่นบอลมาเยอะแน่
ก็จริง
จริงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเป็นพลังของนกฟ้าหรือเปล่า
ใช่ มั้งนะ เพราะว่าสีฟ้ามันดีมาก ผมชอบสีฟ้า กับแดงแล้วก็ดำแล้วก็ขาว นี่คือโลงศพ เราต้องทำให้คนเขากลัวกัน ใช่ไหมคอส ต้องทำให้คนเขากลัว เนียมมังกี้
เคเรื่องสีขาวแตกเราพังทำลายแล้ว
สวยพอส ผมจะสร้างเป็นขาแมงมุมนะ
สีขาวแตกแล้วจุนเราทำลายให้แล้ว
สวย ต่อไปเอาชมพูนะ
โอเค
ดูที่เราสร้างดิ
เราอะต้องเรียน
อย่างเท่ พอด โอ้ พอดไปลุยขาวคนเดียวยังไหวอะ ถือว่าโหดนะครับ พอดอะ พอดเอาชมพูเลยชมพู แล้วไม่มีบล็อก
ชมพูอยู่นู่นเหรอ
เออ อยู่นู่น เดี๋ยวเราซื้อบล็อกเผื่อด้วย เดี๋ยวพอดอย่าเพิ่งไป
จุนเดี๋ยวเราขอไปตรงกลางก่อน แต่ชมพูแตกแล้วนะ
เออ ก็ใช่ไง เรา เราจะได้ตก
ไอ้จุนเรามีบล็อกจุนจะซื้อมาเพื่อ
เออ นี่ไงชมพูชมพู เอามันแตกคู่
ต้องแตกศพ เฮ้ยจุนอย่าลืมเราต้องมีคนกลับไปเฝ้าฐานด้วย
สวย
จุนเฝ้าได้ไหม
ก็ได้
ระบุเก่ง
ไหวนะ ไหวนะ
ไปอยู่ไหว
พอดไหวแน่นะ
ไหวไหวแน่ไหวแน่
แต่ต้องถ่ายหน้าปกคลิป ด้วย โอเคไหมพอด
อืมโอเค
อัดมาแปดนาทีแล้วครับ แปดเก้านาที ผมฝึก
ตานี้น่าจะเป็นตาที่โหดใช้ได้เลย
พอดเราไม่ต้องเฝ้าฐานหรอกสีฟ้ามันอยู่ในฐานมันมั้ง
จุนอยากสีฟ้าบุกด้วยนะ
ไป ยังไม่มาฐาน
ใช่แต่มันอาจจะมาบุกจุนเราขอเก็บอัญมณีก่อน
พอซื้อกอบเพชรกอบเพชร
โอ้ยจุนทำไมจุนไม่กลับอ่ะ
มันมันอยู่ฐานคู่เลย
เอาแล้วจุนทำไมอย่างน้อยก็ไปเฝ้าไง
เรามีที่ดุลยานนะ
โอ้ มันมันทำอะไรไม่ได้จุน
มันแค่สอง damage นะทุกคนกาก ไม่แต่ถ้าไม่มีชุดก็โอ้ย
อย่างน้อยจุนแตกได้ไงอ่ะ
อย่างน้อยผมกระโดดกาก
โอ้ยจุนมันมีคนมาบุกเราแล้ว
ใคร ใคร หวดนะ
เราออกไปเราชนะ ชิวๆ
ชนะ ใสใสครับ
ใส่อ้ายมากทุกคน
บอมบัสติกไซอา
ไอ คิมิโนสึ ใส่อ้าย
พอด
โอเค
พอดอัปเกรดหน่อย
เราไม่มีเพชร
มีเท่าไหร่อ่ะสิบ อีกสอง เราไม่มีเพชรเหมือนกัน เราฝึกหวดอยู่
มาเกาะเราดิ เอานกมาเกาะเราไหมไม่เอาไม่ต้อง
อีกแป๊บเดียวก็จะได้เลย นี่เราชาร์จเต็มแม็กอือ ชาร์จเต็ม
แบบนั้นมันหนึ่งแรก
แม็กอือ เราไม่ต้องซื้อชุดเกราะของเราหรอกพอเราจะซื้อดาบเราพอซื้อชุดเกราะ เตรียมท่าครับอือ
ว่าชุดเกราะนี่แหละสำคัญที่สุดแล้ว
ไม่แต่เราว่าเราไม่ตายเราเราฆ่าไปคิวเดียวเฮ้อ พอ
คิว
พอฆ่าไปเท่าไหร่
หกคิว
อัปเกรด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 
แป๊บนึงนะชิว
อัปเกรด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 เกรดอัปเกรดเกรดอัปเกรดเกรด พอเมื่อไหร่จะอัปเกรดอะ
แป๊บนึงดิเอามาเลี้ยว
อัพ สวย เขียวเพชรเออ อะอะอะ บอกเลยเสร็จแน่สีนั้น สีฟ้าอ่อน พอไปเก็บอัญมณีกับเราหน่อย
คุณแป๊บนึง โอ้ยเราร้อนมากตอนนี้เราได้มาอยู่ในอีกห้องนึงแล้ว
อุ้ยมันกำลังจะมาบุกมันกำลังจะมาบุก
ไหนอะเราคิดว่าจุนน่ะคือคน คนร้าย
ทำไมอ่ะ ไม่มันอยู่ตรงนู้นมันมีชุดเพชรเราไปบู๊เลยไหม
ไป ตัวเราอึดมากอะ
อุ้ยมีใครปาอะไรมาก็ไม่รู้ด้วย ตัวพอดอึดจริงเหรอ เรากลัวเราตกอะ
จริงสิ
ถ้าเราตกคือแตก
จุนจุนไม่ต้องตามมาแล้วกัน
ไม่เราอยากฆ่า
จุนทำไมจุนอยากฆ่าจุนหิวคิวเหรอ
เรามีแค่หนึ่งคิวอะจะทำอะไรได้
มันทำได้จุน
รู้แต่อืมขอเก็บเอเมโลก่อนโอ้หนึ่งเอเมโลอะ
มาดิคนกระ
กนแกร็กซ์
คนแกล็กซี่แบบจุน
อืมไม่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 
โอ้จุนมันฉลาดมาก มันจะยิงแล้วพวกเรา
ไม่โดน
บน
ไม่โดนเห็นไหม อ่ะพอสอันนี้โดนอันนี้เรายิงโดนมัน แท็กซี่
จุนเราบินนะ บินนะ
สวยโดนหนึ่ง
ครูดาวหรือเปล่าครูดาวหรือเปล่า
ไม่คูดาว
โอเคกดกด
กดแล้วสวยจังหวะนี้มุดไปใต้ฐานแล้ว ก็ขึ้นมา
อันแน่
ฮันเน่ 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 หูมันอึดมาก
อุ้ยเราตีไม่ไหวเราตีไม่ไหว
โอ้ยถอยถอยถอย
จุนฮิวด่วนจุนฮิวฮิว
คิวแล้วคิวแค่ได้แค่สี่เออ
จุนลุกขึ้นลุกขึ้นลุก
ชิงชงชางชิง เราบุกคู่อะไรป้าเอาคู่เลยไหม หรือรอพอดฮิวก่อน
เราไปกินดีกว่า
ไปไหมไปเลยไปไปไป เอ๊ะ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 ฮันแน่ฮันแน่เฮ้ยมันตีติดไฟพอดช่วยด้วย
มันอึดมาก
เออเออเออ โอ้มันมันมีดาบ ดาบทองคำอ่ะ อู้ จังหวะนี้
ดีค่ะ
<laughs> นึกว่าจังหวะนี้จัดการเลยอ่ะเออ เราต้องเราต้องมีเออชุดเกราะไม่นะดาบเราหาย ไม่เป็นไรหรอก
เรามาเกียนเฉยๆไง
เราต้องไปเก็บ เออเอมโลใหม่
จุนใช้ดาบอะไรอ่ะ
ดาบเล็ก เคียวพูดผิดเคียวเหล็ก ทุกคนครับผมขอพักคลิปก่อนนะครับโอเคครับทุกคนอัดช้าไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีทุกอย่างที่เป็นเพชรแล้วก็อีกสิบหกเอมโล ผมต้องการอีกสี่ เราไม่กล้าสู้กับคนตอนนี้ไม่งั้นมันจะเสียดาย
ของทั้งหมด
ขอสี่อัน
ไม่ทันแล้วจุนใจต่อก็ได้ก่อน
นะ นะพอด
โนโนโนจุนไปเก็บจากฝั่งนู้น
มันได้แค่สองอ่ะ
จุนอีกห้าสิบเนี่ย เตียงจะแตก ใช่ไหม
สอง เตียงแตก
จุนเราต้องการอัญมณีอีกไม่มากตอนเนี้ยแล้วเราก็จะ
โอ้เราต้องการอีกหนึ่งโอเคเรารู้แล้ว เพราะเราขอหนึ่งอันขอหนึ่งอันแล้วเราจะกลับฐาน
โอเคค่ะเอา แล้วกัน
สวย ได้เวลากลับฐานครับทุกคน
ขโมยของเราไปหมดเลยแล้วไม่งั้นเราไม่มีเกาะอัญมณีแล้ว
เรามีอีกสามอัญมณี
จุนรีบเอามาให้
โย่ อย่างเท่อะ
ไหนจุนเราอยากเห็น
ดูดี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  เอาไป
มาให้เราทั้งหมดของจุนเลย
ทั้งหมดแล้ว
ขโมยของเราไปหมด
ขโมยยังไงอ่ะ
เอาเอาอัญมณีทั้งหมดมาให้เราด่วนด่วน
ทั้งหมดแล้วสี่อันอ่ะ เออ หนึ่งพันบล็อกพอแล้ว
ไป อันนี้สองอันเองอ่ะ
สองอันเราให้หนึ่งอันหนึ่งอันเราขุดเดี๋ยวขุดให้ พอเอาไปเอาไปเอาไปให้หมด
ซื้อบล็อก
เราซื้อแล้ว
สวย
ไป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 
ไปทำแล้ว
โอ้ my god
เท่แล้วเราเท่แล้ว
มันตีไททันเราต้องสูง
เราไม่สนใครสนล่ะ ใครสน
เราไปกับพอส
จุด เร็ว
ก็ได้ โหมันมันมีของอะ ลุยเลยไหมเอาเลยไหม
มันทัน
เดี๋ยวเราตบไอ้ดะไอ้เคียวเพชรเอง
แป๊บนึงเราวิ่งช้าอยู่
เราวิ่งเร็วอยู่เราจุกเอ้ย พอสเอาเลยสวยสวย ไม่ เราฝากความหวังไว้ที่พอสสวย พอสต่อบล็อกก่อน โอ้มันปาไม่โดน เราก็บล็อกจะล่วงพอด อ้าว โอ้ไม่โดนอ่ะเมื่อกี้โชคยังดีไป โอ้โห ไม่นะพอด
โอ้โห
โอ้ย ต่อเพิ่มต่อเพิ่ม ต่อสูง
ตอบ ได้
มันมันเอาแค่ลูกไฟอย่างเดียวเนี่ยตอนเนี้ย มันเล็งลูกไฟแม่นมากนะ
ไม่มากหรอก
เออ ไม่มากเท่าเราตอนอุ้ย ไม่ ไม่พอดมันจะใช้จังหวะเหลี่ยมหนี ไม่พอด พอดจะแตก
แล้วมันขึ้นไปไหนอ่ะ
เอ้ยพอดรอรอเต็มรอเต็มรอเต็ม กระโดดหนีสวย
เอ้า
จังหวะนี้แหละพอด เอาเลยได้ได้ได้เย้ เย้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้พอดนะครับ เพราะว่าพอดเขาดีมาก เอ
ผู้ชนะอืม
เรา block broken อีกแล้ว block block broken
เยอะกว่าเขาเขาเลือดเยอะกว่าเราแต่เราชนะได้
เย้ bye ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็คือพรุ่งนี้แหละ Toilet Tower Defense Challenge